ตามหลักการก็ไม่รู้นะ อันนี้เอาตามหลักกูแล้วกัน <laughs> พันเซอร์ดี พันเซอร์เสีย พันเซอร์เสื่อม พันเซอร์พัง อันนี้ฟิน อันนี้ 110i อันนี้พันเซอร์ N ใช่ครับผมสวัสดีวัยรุ่นภูทร วันนี้เราก็เอามาเยอะแยะหลายรุ่นเลยเนาะพันเซอร์ดี พันเซอร์เสีย พันเซอร์เสื่อม พันเซอร์พัง ดูยังไง เช็คยังไง ตามหลักการก็ไม่รู้นะ อันนี้เอาตามหลักกูแล้วกัน <laughs> ว่าที่ผมวัดอยู่อ่ะผมก็วัดอยู่แบบนี้ ทีนี้ อันนี้เป็นพันเซอร์ของ 66ชัก5ตอนที่สมัยแข่งอยู่มันเป็นพันเซอร์ N นะ อันนี้ 110i ของเครื่อง 53 ของเดิม อันนี้เป็นพันเซอร์ ฟิน อันนี้รถแข่งหมดเลย สองอันนี้ก็จะมาให้ดูอาการว่าแบบไหน นะครับ อันแรกเลย ที่เราจะดู เอาที่ว่ามันพังไปเลยดีกว่าแบบ ตายกวับภาษาใต้ตายกวับ <laughs> ก็คือไม่ฟื้นแล้วอะมาเริ่มกันเลย ก็ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะครับ หลายอาการแล้วเช็คได้หลายอย่าง ก็อย่างแรกก็ กดไปที่ DC นะ เห็นไหมนะเนี่ย DC แล้วกดไปที่ OL เพราะนี่เราวัดความต้านทาน อย่างแรกเลยที่ให้ดูคือพันเซอร์พัง พันเซอร์พังนะครับ ส่วนมากมันจะเช็คง่ายถ้าพัง สายสีน้ำเงินนะน้ำเงิน เหลืองปุ๊บแล้วก็อันนี้ ตัวนี้มันเวฟ R เราก็ลงกับดินตรงนี้ก็ได้เห็นไหม มันยังไม่ขึ้นตัวเลขอะไรเลย ตรงนี้หรือสายเขียวสายดินตรงนี้ก็ ไม่ขึ้นเห็นไหม ไม่ขึ้นอะไรเดี๋ยวพอแตะแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม อันนี้พังยกไปเลยหนึ่งอันตัวที่สองเรามาดูกัน อันนี้เป็น เครื่อง53กล่องเดิมเนาะ แต่ รื้อไว้ไม่ได้ประกอบ แล้วก็สายสีน้ำมันเหลืองเช่นเคย ส่วนมากฮอนด้าจะเป็นน้ำมันเหลือง แล้วก็อันนี้เป็นดิน พันเซอร์110 i จะเป็นสีขาว จิ้มปุ๊บดูตัวเลข อันนี้ของรถแข่งก็อยู่260 250นะ หนึ่งตัวอันนี้เป็น 110 i ดูกันอันนี้คือ ของเครื่อง66ชัก5อันนี้เป็นพันเซอร์ N นะ125แล้วก็พันเซอร์ N เราก็มาดูกันว่ามันจะได้ค่าเท่าไหร่ ก็จิ้มสีน้ำมันเหลืองเหมือนเดิม ทีนี้ปุ๊บ 270 260 กว่า อันนี้เป็นพันเซอร์เอ็น ทีนี้ อันนี้เป็นรถแข่งเช่นกัน อันนี้เป็นยามาฮ่าฟิน แล้วก็ดูกันเปรียบเทียบเนาะ ตัวเลขจะเยอะหน่อยนะครับ อยู่ที่300อันนี้เป็นฟิน3ตัวนี้คือเป็นพันเซอร์ที่ใช้อยู่ใช้ได้ จะให้มาดูพันเซอร์เสื่อมนะครับ พันเซอร์เสียมันก็ดูง่าย แต่ตัวนี้มันเสื่อม ไฮไลท์มันอยู่ที่พันเซอร์เสื่อม เพราะพันเซอร์เสื่อมมันสตาร์ทติดอะไรติด แต่บางทีอ่ะ ขี่ไปร้อนๆแล้วก็ดับ ใช่ไหม แล้วพอเครื่องเย็นก็สตาร์ทติดอีก เรามาดูค่ากันว่ามันเท่าไหร่ อันนี้เนาะ เห็นความแตกต่างหรือยัง เห็นความแตกต่างหรือยัง อยู่ที่132 30เนี่ยคันนี้ที่ถอดเปลี่ยนก็คืออาการมันร้อนแล้วดับ ร้อนแล้วดับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน โอเค เราก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้ มันก็ไม่ยากหลายๆคนก็อาจจะเช็คได้ที่มันเสียนะเพราะไฟมันไม่ออกอยู่แล้ว นะเนี่ยอันนี้ มันประเด็นเลยคือมันไม่เสียไง มันยังใช้ได้ ทีนี้เจ้าของรถบางคนเขาก็บอกมันติดอยู่นะ แต่พอร้อนๆแล้วดับบางทีอธิบายยากเราก็ เอาตัวเลขให้เขาดูว่าอันนี้มันเสื่อมไอ้ที่มันดีมันตัวเลขประมาณไหนอันนี้ตัวเลขเสื่อมประมาณไหน เราก็จะได้อธิบายเจ้าของรถ ได้ง่ายเพื่อทำการปรับเปลี่ยนให้เขาใช้งานได้ปกติ หรือไม่ก็น้องๆนะครับมีอาการแบบนี้ก็ลองเช็คเองดู เดี๋ยวผมจะหาวิธีแบบบ้านๆให้แต่อันนี้ก็คือใช้เครื่องมือเช็คก่อนนะก็เอาทริคเล็กๆมาฝาก วันละนิดวันละหน่อย ก็อย่าลืมมาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ